สบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับซ่องชะนีป่าพี่น้อง กินข้าวยามตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย
เขาได้พี่น้องเอ้ย
กินกับแกงละฮวกน้อง แกงละฮวกแล้วก็แจ่วแมงดาพี่น้องสองอย่างพี่น้องเอ้ยกินกับเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เนาะมาเด้อกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้อยู่
เช้ากับ
แซ่บแซ่บ
ไกล
พี่น้องเช้ากับบ่เช้าดอกสวยแล้วแหละเฮาจะได้
แซ่บ
สบายดีป่ะลูกมากิน
มากินข้าวกินน้ำกันเนาะ
มากิน เขาลงใจบุญเด้อ
กินข้าวกับน้องแกมบุมเด้อเพิ่นว่ามาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มันจะมาสบายดีป่ะลู
หมดจอกมาเด้อพี่น้อง
ก
กินข้าวกับ แกงละฮวก บ้านนอกบ้านนาค่ะพี่น้องต้องกินแกงละฮวกกันเลย
ขอนมาขาย
อาหารแบบธรรมชาติพี่น้อง เดินเข้าไปต่อเนาะ
อ๋อ
อืมพี่น้อง
จำมาแค่น้องตัวนั้น
กินเอากินเอา ไปกินข้าวเข้าไป
อืม
กินลูกหลานกินอืมเจียวแมงดา
เรื่องห้องมา
แซ่บเนาะ
เอาเรื่องนะ
ย่าก็จำเป็นบ่ลูก
อืม แซ่บป่ะแม่
จำลูกจำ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 
แต่หัวก็เป็นพ่อน้องอันเนยเพิ่นสอนมาพี่น้อง เฮาบ่ได้ไปสอน มันจะมาเฮ็ดกินอย่างเดียวพี่น้อง
บ่ให้เพิ่นเบิ่งบ่สั่ง
บ่ได้ให้เพิ่นเบิ่งครับ ให้เบิ่งแต่ตอนกินนะพี่น้อง
อยากบ่
มาเด้อมาเด้อหมดจอมากิน
มามา
งามคือหยังนี่สั่งนี่นะ
นำกัน แม่นแล้วสวย กินข้าวก็บ่ได้แม่นยามมาเช้าๆดอกพี่น้องสวยแล้ว พอเขาเช้าพอเขาเช้าอันเขาพอก็ทำแม่ไปมันเช้าโพด
อืมอืมตกตกตกเป็นยังน่ะ
ถึงมันอยากก็สั่
ข้าวร้ายก็บ่อยากพี่น้องเอ้ยงามที่ขาวบ่แซ่บ
โดย
นี่นี่บ่ต้องขายนี่มัมนิ้ว อืม บมบมบม อุ้ย อืม อืม น้ำขามาลูกน้ำขามากินลูกอืม
น้องอันเนยสบายดีป่ะลุงยัง
ไปปลาดุงแล้ว
หืมน้องบุ๋ม
ไปปลาดุงแล้วไปปลาดุง ไปปลาดุง
ฝีมือพระแกง
คุณแม่ปรุงใหม่
จะไข่
แซ่บบ่พ่อ เฮ็ดแจ่วนะเฮา
ออกมา
นี่ละ เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย แกมัมแกมัม
บรรยากาศก็ฮ้อนคือเก่าพี่น้องเอ้ยยามมาคือ
มื้อนี้แห่งสิฮ้อนลูกเอ้ย
แม่น เพราะว่าฮ้อนแต่เช้าอีหลีพี่น้องเอ้ย
ไปหาหยังซะนี่มื้อนี้
จักเดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันว่าเราสิไปหาหยัง
แดดๆก็สิได้พาไปโคกไปป่าพี่น้องเอ้ย
หาอยู่หากินเนาะพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ยคันบ่หาก็บ่ได้กินได้พี่น้อง คันเฮาสิไปซื้ออย่างเดียวเฮาบ่มีเงิน
<coughs> เป็นธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
แม่น ซื้อบัตรเติมเงินก็ยังเจ๊มาอยาก เจ๊มาอยากแม่พี่น้อง
ไปกันเขาก็จะใคร
พอโอ้ยบัวละ
ตอนนี้นะครับเป็น อ๋อแบบนี้บ้าน
อ้าวโถบงแม่ก็บ่เห็นหน้า
น้องแก้มบุ้มคือหน้าขาวใช่ไหม
ขึ้นไปบ่เนาะขึ้นไปหา เอฟ ซี บ่เนาะ
อืม หน้านางเลิศเลิศพี่น้อง ขาวจั๊วะเลย
มันทำมาเอาปูนเนาะ
ฮะ
ปูนย่างมา
จังไหนเขามาเอาเห็นไหม
เอาเนาะ
ยังคงจะมีขาย
เอากับประเทศของเขา
น้องกินข้าวนำกันเด้อ
กินวะ
ให้จืด แซ่บแซ่บพี่น้องเลย อาหารตอนเช้าๆสดใสเด้อกันว่าแซ่บนะ
อันน้ำพริกแมงดาพี่น้องเอ้ยจำร้อยกับ <coughs> จำร้อยกับเพชร
<laughs>
มากินก็คือแซ่บ
จำลายกับเพชร หอมห่อยๆวะ
นี่แล้วว่ากบเนี่ย
โดยแล้วหัวกบพี่น้อง
ตกใจ
สดใสสดใส
แซ่บแซ่บแซ่บ ของยายจื้นเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ยแซ่บซื้อมือเพิ่น
สีมือใหญ่จืดพี่น้อง สงสัยเพิ่นนั่น ล่ำใส่น้ำอยู่ประจัก
อืม
ตัวอยู่ตัวกินหลายคน
<laughs>
อาจจะผู้เดียวเห็ด
ยายจืดก็สิอันย่องไล่ยายจืดก็ซ้ำสิเฮ็ดเนาะ
อืม
<laughs>
อยู่แล้วเขาว่าตลาดตลาดหากินผู้ตลาดก็ตัวกิน
อืม
น้องกิน
อืมพี่น้อง
ทำมาย่องก็ไปกินพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเว้าหยอกกันพี่น้องเอ้ย ถ้าพ่อก็ทำแม่นะ
ทำมันน้อยบาทเนี่ยขอจะเห็ดเข้มข้น
<laughs> เฮ็ดแก้มเข้มจากสิอันแต่สิกินบ่เบิดบ่
อืม อืม
อืมพี่น้องเพิ่นเว้าแต่กัน
ที่แล้วเลยสิไปไกลเลย
ไปทำครั้ง
ไปได้จะเอาลานนำจ้ะ ว่าสิไปโคก
สิไปโค
ไปสิเอาอาเนย
เอาเนยไปน้ำบ่
อืม
แม่เอาไปโขงกันเลย
อ่า
เออป้า
แต่สาวหัวโหลน
ตู้อาเนยอาเนยเอออำอำอยู่เทิงคุณ
สาวหัวโหลนเพิ่น อันน้องอาเนยน่ะแม่ อันลูกคนละแม่กับอันน้องบุมบี้ได้น้องบุมบี้เนี่ยเป็น น้องของน้องน้องกิ๊กกี้พี่น้องเอ้ย แม่น้องกิ๊กกี้น่ะได้ลูกสองคนแต่น้องอาเนยเนี่ยได้ได้น้องอาเนยผู้เดียวเนาะ
มาทันได้อีก
<laughs> เอาผู้เดียวนั่นแหละเลี้ยงบ่ไหวดอก น้องน้องอาเนย สบายดีป่ะลุงนะลูก น้องอาเนย
ทุทุทุ
เอ อเอ๊ะไปสบายดีทางหน้าที่ไร
พี่พี่มาสบายดีอยู่พี่ลูกมาสบายดีอยู่พี่มาทางพี่
มาอยู่นาพี่อยู่นาพี่อ่าสบายดี
บัดมาสบายดีอยู่หลังกล้องเพิ่นป้าลุงได้สิเห็น
สบายดีอยู่พี่พี่พี่ปีนไปปีนไป
ก้มก้มมาก้มหัวลงก้มหัวลง
เอ
อื
อ
ม เอ้ยจะมันจะเป็นตาสั่งเด้ นางหัวโหลนเอ้ย พี่น้องตัดผมให้น้องอันเนยกับเฒ่าแม่เด้อเป็นคนตัดเด้อ สนี่บ่ได้ตัดเด้อพี่น้อง
โอ้ยเอาเลย เอาเลยเหือย่อยเหือย่างพี่น้องเอ้ยผมก็ยาวพ่อโพ
<laughs>
บาดประสะกินไส้แต่ตัวเองว้าย จับมีตัดมาตัดแล้วแล้ว
ยายจื้นพี่น้องเอ้ยปล่อยแป๊บเดียวยายจื้นเห็นหัวล้านโหลนไปเลย สนีมาจะสิจะตกใจพี่น้องเอ้ย มาไปเห็นน้องอันเนยนอนเพราะว่าหัวโหลนให้มาโขกอยู่โอ้ยขี้ไล่ก็ขี้ไล่ว่าซั่น ทีแรกน้องอันเนยเพิ่นก็ยังบ่สิ้นนะพี่น้องยังเอายางมาให้สนีมัดผมให้อยู่เพิ่นยังบ่สิ้นกับหัวโหลน พี่น้องมื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอน
สบายดี พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง